Ultraviolette นะครับ แบรนด์ผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าจากประเทศอินเดีย ได้เปิดตัวโมเดลพิเศษที่มีรหัสว่า F77 Space Edition เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองและรำลึกถึงชันดรยัน 3 นะครับ ภารกิจสำรวจดวงจันทร์ครั้งที่ 3 ของอินเดียนั่นเอง อินเดียถือว่ามีความก้าวหน้าอย่างมากในการสำรวจอวกาศนะครับ เห็นได้จากความสำเร็จในภารกิจลงจอดบนดวงจันทร์ของชันดรยัน 3 ที่ผ่านการทำงานอย่างหนักของ ISRO ครับ องค์กรสำรวจอวกาศของประเทศอินเดีย และในความสำเร็จครั้งนี้ครับ Ultraviolette Automotive แบรนด์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงชั้นนำของอินเดียเอง ก็เลยได้ทำการเปิดตัวโมเดลพิเศษอย่าง Ultraviolette F77 Space Edition ที่จะผลิตเพียงแค่ 10 คันเท่านั้นครับ รุ่นนี้นะครับจะใช้พื้นฐานมาจาก F77 รุ่น Special แต่จะเสริมด้วยการตกแต่งพิเศษเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็การปรับแต่งเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการขับขี่ครับ โดยการปรับจูนมอเตอร์กำลังขับไฟฟ้าขึ้นมาใหม่ครับ ให้มีแรงม้าสูงสุดที่ 40.5 แรงม้า พร้อมกับแรงบิดสูงสุดมากถึง 100 นิวตันเมตรครับ แต่ก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ขนาด 10.3 กิโลวัตต์ รองรับการเดินทางไกลถึง 307 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ และตัวรถจะมีการปรับอัตราเร่งความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้นจากเดิม โดยสามารถทำความเร็วได้ที่ 152 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีอัตราเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลาเพียง 2.9 วินาทีเท่านั้นครับ ถือว่าแรงจัดจ้านเอามากๆเลยทีเดียว แล้วก็ความพิเศษของตัวรถ F77 Space Edition นะครับ ก็คือการเลือกใช้วัสดุพิเศษ โดยจะเป็นวัสดุเกรดเดียวกับที่ใช้ในการผลิตยานพาหนะสำหรับการบินและอวกาศครับ ประกอบด้วยการใช้อลูมิเนียมเกรดการบินและอวกาศ สีเกรดการบิน การออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินและก็กระสวยอวกาศครับ อีกทั้งยังมีการติดตั้งแกน IMU มากถึง 9 แกน แล้วก็มีการติดตั้งระบบนิรภัย เพื่อป้องกันความล้มเหลวจากการทำงานของแบตเตอรี่นั่นเอง แน่นอนครับ มันพิเศษมากขนาดนี้เนี่ย เจ้า Ultraviolette F77 Space Edition จะมีการผลิตเพียง 10 คันเท่านั้นอย่างที่เกริ่นไปนะครับ และก็ราคาครับถือว่าสูงเลยทีเดียวจะอยู่ที่ประมาณ 2.35 ล้านบาทครับ เมื่อแปลงเป็นเงินไทย แต่สำหรับความพิเศษตรงนี้นะครับ เชื่อว่ามันจะมีคนนำไปเป็นของสะสมที่หายากในอนาคตอย่างแน่นอนครับ